สวัสดีครับ
น้องพี่พามาที่ไหนครับเนี่ยน้องมาส่งผิดที่พี่จะไปฟอร์จูนน้อง
Signature เอาเหรอโอ้โหพี่ครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันครับผม
คนขับตุ๊กๆพี่นึกว่าเป็นคนขับตุ๊กๆไปกันครับทางนี้ครับทางนี้ครับเชิญครับเชิญครับสวัสดีครับชาวเน็ตวันนี้เราอยู่กับรายการขายขิงนะครับพบกับผมหมูครับจิตรภานุและ
ไป อู๋ครับณัฐพัฒน์
ครับวันนี้น้องอู๋พาพี่มาที่ไหนครับ
โอ้โหเราอยู่ที่นี่เลยครับ Bangkok Boulevard Signature Chaengwatthana-Ratchaphruek ครับเลย
นี่ตอนนี้เราอยู่ลานที่โอ่โถงมากครับตอนแรกผมนึกว่าอยู่แลนด์มาร์คประเทศไหนสักประเทศหนึ่ง
โหมันแนวแบบยุโรปอีกแล้วครับพี่หมู
และเราอยู่กันที่สเปนครับผมไม่ใช่ครับอยู่ที่ไหน
เฮ้ย นนทบุรีนี่แหละครับผม
นนทบุรีครับ ตัวนี้เป็นโครงการตามชื่อที่น้องอู๋แจ้งไปซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับถนนชัยพฤกษ์ครับผมไปดูหน้าซุ้มประตูเขากันมาทางนี้ครับ ซึ่งดูจากซุ้มประตูด้านหน้าครับเป็นไงมีความยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ครับ
ขอกางมือรับพลังแป๊บนึง
โอ้โหเต็มๆเลยครับผมพลังเหรอครับ
แดดครับ ปกติเนี่ยเวลาเราไปบ้านหรูอ่ะเราก็จะเจอซุ้มประตูใหญ่ๆใช่ไหมมันบ่งบอกถึงความอลังการของโครงการครับแล้วก็ดูซุ้มประตูตัวนี้อลังการมากมากถึงมากที่สุดมากไม่ไหวมันเป็นสไตล์การตกแต่งที่แบบคล้ายๆกับยุโรปนิดนึงเอาประติมากรรมของฝั่งยุโรปสเปนเอยอะไรเอยที่มีความผสมผสานระหว่างชาวโรมันบวกกับชาวมัวนี่
ลอง ไปเราเข้าดูข้างใน
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าไปกันครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับด้านหน้าโอ่งโถงแล้วอันนี้คือ first gate นะครับเป็นประตูแรกของการเข้าโครงการนะครับซึ่งโครงการนี้ความปลอดภัยเขาแน่นหนามากเพราะว่าไม่ได้จบแค่ประตูนี้ครับเขามีประตู2ด้านในด้วยแต่ว่ามันไกลมากขออนุญาตไปเอารถก่อนนะครับไป
ระยะห่างนี่คือเป็นโล
เมื่อกี้เราผ่านช่วงแรกไปแล้วนะครับช่วงแรกเนี่ยพื้นที่ก็โอ่งโถงมากเข้ามาด้านในพื้นที่ก็ยังโอ่งโถงเหมือนเดิม
นี่ยังไม่ถึงช่วงหมู่บ้านเลยนะพี่
นี่คือสถาปัตยกรรมที่เขาอ้างอิงมานะครับเป็น Bell Tower จากประเทศสเปนนะครับ ไง
โอ้เท่มากพี่ยามเขาเท่มากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ถึงแล้วครับบ้านตัวอย่างของเราวันนี้
เราไม่พาดูไซส์เล็กครับเดี๋ยวเราจะไปดูไซส์ใหญ่สุดของโครงการนี้ครับชื่อว่า Doric นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไงไปครับ ขออนุญาตให้ตากล้องแพนกล้องไปดูหน่อยครับว่าหน้าบ้านเนี่ยเป็นยังไงปกติในซีรีส์ของ Bangkok Boulevard เราก็จะไม่ค่อยเห็น facade ด้านหน้าบ้านเนี่ยทรงนี้สักเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เขาอยากจะชูตัวเนี้ยให้เป็นโครงการที่มันดูหรูหราเขาก็เลยหยิบหน้า facade หน้าบ้านที่เป็นซุ้มประตูอย่างเงี้ยครับแสดงถึงความยิ่งใหญ่จากโครงการแกรนด์ Bangkok Boulevard มาใส่ในซีรีส์ตัวนี้ด้วยครับ
โอ้โห
ซึ่งเวลาดูแล้วเป็นไงครับอิ่มเอมไหมอิ่มเอมมากครับ
ชื่นใจมากเลยพี่
ชื่นใจโดยลูกเล่นที่เขาให้มานะครับ facade ด้านหน้ามีกระจกรับแสงด้านบนนะครับโชว์ให้เห็นถึง ceiling ของห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งมีความสูงถึง 6.8 เมตรถ้าอยากรู้มันสูงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับไป เดี๋ยวครับน้องอู
ครับ
เดี๋ยวครับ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 
ครับ อะไรครับ
ก่อนเข้าไปข้างในเราต้องดูตัวเลขก่อน
โอ้โหว่าจะไม่ทักซะแล้วครับผมตัวเลขนี้นะครับ516เป็นตารางเมตรที่เยอะมากนอกจากจะเยอะแล้วเนี่ยมันยังแขวงมาด้วยตัวเลขฮวงจุ้ยอีกเสมอ51เนี่ยคือบวกกันได้6คือเป็นแรงน้ำ6เนี่ยคือเป็นดาวศุกร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ดาวศุกร์เนี่ยมันจะมาช่วยเสริมเกิดทรัพย์บริบูรณ์516เป็นเลขที่ดีครับลอง search ดูได้ ดีมาก
ยอดครับ
ไป
และตัวหน้าบ้านครับเขายังให้ลวดลายและรูปแบบของตัวเสาที่ดูมั่นคงและแข็งแรงครับและประตูก็เป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่ครับแสดงถึงความโอ่อ่าของเจ้าของบ้านไปกันครับผม มาแล้วครับน้องอู
โหย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่นี่มันอยู่ในบ้านหรือกลางสี่แยกนี่มันมีแยกอะไรเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย
อ่ะเมื่อกี้เรามองจากข้างบนเราแอบเห็นแล้วว่า ceiling เนี่ยเขาสูงมากนี่คือความสูงของ 5.6 เมตรครับ
โอ้โห
ทำให้ลูกบ้านทุกคนสามารถเอาไฟ chandelier เนี่ยมาเล่นได้กลางบ้านครับผม
ในทุกๆโซนเนี่ยตรงนี้คือจะเป็นประตูที่ปิดกั้นได้
ก็เหมือนแบ่งโซนไปก็บางคนที่อยากจะอยู่ห้องใดห้องหนึ่งก็อยู่ตรงนั้นไปเปิดแอร์ตัวเดียวแล้วก็ปิดแยกโซนจะได้ประหยัดไฟแต่ตรงนี้มันไม่ใช่ใจความสำคัญครับสิ่งสำคัญคือตรงนี้ครับห้อง
เข้ามาก็คือ
living room
ว้าว
โอ้โห
ว้าว
ใหญ่จัดอารมณ์เหมือนแบบอยู่บ้านในแบบอเมริกาหน้าหนาวมีผิงไฟหน้าทีวีมันดูดีปะ
เราอยู่สเปน
โอ้โหดูดีมากนอกจากห้องนั่งเล่นเขาจะดูดีแล้วนะแต่ว่าเขายังใส่ใจในการออกแบบด้วยนะครับเพราะว่ากระจกมันมีมาทุกมุมเลยครับรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ครับ
โอ้โห
<laughs> อะไรจะสบายขนาดนั้น
มันดีจริงๆเลยคือทุกอย่างผมว่ามันโอ่อ่ามันดีมันเหมาะสำหรับการพักผ่อนมากเลย เราจะไปที่ไหนต่อเนี่ยผมเห็นมันเยอะมากเลยมุมมันเยอะมากเลยพี่หมู
นี่เลยครับฝั่งนี้เลย
อืม
ส่วนต่อจากห้องนั่งเล่นนะครับก็จะมีมุมพักผ่อนนะครับผมจิบชายามบ่ายนะครับโอ้โหพอดีเลยมันเหมือนเข้ากับธีมมากเลย
อุ้ย
จิบชายามบ่ายมองดูลูกเล่นอะไรอยู่ตรง courtyard สักอย่างเมื่อกี้เนี่ยมี living room ใช่ไหมมีห้องพักส่วนตัวนะครับกั้นกระจกเรียบร้อยถัดไปก็คือเป็น courtyard นะครับผมและฝั่งตรงข้ามจาก courtyard มันคือห้องทานข้าวครับและห้องทานข้าวของตัวซีรีส์เนี้ยเขาให้ห้องทานข้าวมาใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่
อีกแล้วครับนี่คือโต๊ะทานข้าวหรือโต๊ะประชุมบริษัท
เนี่ยมีทุกวิดีโอกูจะต้องเล่นมุกนี้ตลอด
เอ้ยตรงนี้มันไม่ได้มีโต๊ะเดียวมันเชื่อมต่อกับตัวเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ด้วยนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่า Kitchen Island ครับผมเหมือนเป็นครัวแต่งสวยๆเอาไว้โชว์เพื่อนจุดเนี้ยแทบไม่ต้องทำอะไรก็ได้อารมณ์เหมือนอยากจะเปิดเป็นแบบ
อ๋อ
chef's table สปาเกตตี้ทำเสร็จเสิร์ฟเสร็จปุ๊บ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 เสิร์ฟเพื่อน จบเราก็จะเตรียมของเฉพาะพวกแบบอาหารที่กลิ่นไม่แรงตัวบ้านจะได้แบบไม่มีกลิ่น odor ไม่มีกลิ่นคละคลุ้งภายในบ้านนะครับ
โอ้ว้าว
ทำไม
ใครจะรู้ว่าตรงนี้เป็นตู้เย็นครับพี่หมู
ใช่เหรอ
เฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อเฮ้ยถ้างั้นตรงนี้ผมว่าน่าเช่นกัน
เฮ้ย
ใช้ได้ตรงนี้คือไม่บอกไม่รู้เลยทุกอย่างเนียนมาก
ฮูดดูดควันนี่เขาก็ทำมาดีนะมันดูไม่เป็นฮูดดูดควันอ่ะมันดูเหมือนเป็นแบบศิลปะอะไรสักอย่างที่ตั้งอยู่กลางบ้าน
อ่า
เมื่อกี้เราผ่านห้องครัวมาแล้วยังเหลืออีกห้องนึงครับห้องนี้เลยห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะครับเหมือนเป็นห้องโซนรับรองโซนปาร์ตี้ของพ่อบ้านตาม layout จริงๆอ่ะมันควรจะเป็นห้องของผู้สูงอายุเป็นห้องนอนอีกตัวนึงแต่ผมว่าบ้านตัวอย่างเขาทำให้ดูว่าอันเนี้ยมันสามารถทำเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างห้องนี้ผมว่าน่าจะเป็นห้องท่านชาย
ใช่ครับ
พ่อบ้านประจำบ้านเขาก็ต้องมีแก๊งใช่ไหมแก๊ง the gang เขาต้องอยู่ที่นี่ครับตรงนี้คือห้องรับรองครับผมมุมปาร์ตี้สังสรรค์ของพ่อบ้านนะครับมีช่องเก็บวงเก็บไวน์แต่งให้ดูว่าอันเนี้ยเป็นไอเดียของการแต่งบ้านสำหรับคนที่อยากได้กิจกรรม activity เล่นในกลางบ้านนะครับและห้องนี้ก็ยังมีห้อง
ห้องน้ำ
มันดียังไง
ลองสังเกตนะครับห้องน้ำห้องนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชายนะครับอยู่ตรงเนี้ยคือเรา hang out ตรงนี้แล้วคือ ตรงนี้ได้เลยจัดเต็มตรงนี้เลยจะองจะอ้วกอะไรก็ตรงนี้เลยแต่อีกฟังก์ชันหนึ่งครับลองสังเกตห้องน้ำตรงนี้ครับมันจะไม่มีตัวบล็อกข้างล่างเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
มันไม่มีแบบ door step เป็นเรียกว่า free door step
คือ
เวลาเดินมาไม่สะดุด
ห้องน้ำห้องนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะทำไว้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะเป็นอากงอาม่าที่เฝ้าอยู่หน้าบ้านอยู่ตรงนี้อยากอยู่หลานเป็นคุณตาคุณยายคุณแม่อาอึ้มอาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออยู่ที่นี่เราสามารถที่จะแบบเข้ามาเข็นวีลแชร์เข้ามาทำธุระในห้องน้ำของตัวเองได้เลยก็คือจะไม่มีการสะดุดอะไรประมาณนี้
อันนี้คือเป็นพื้นที่ของชั้นหนึ่งพี่ว่ายังไม่หมดนะมันต้องมีอีก
ยังไงครับพี่
มันต้องมีห้องแม่บ้านครับตรงไหนคือห้องแม่บ้านครับ
นี่ไงที่ขวายตรงนี้เลยครับพี่
ไปครับไปกัน เดี๋ยวมันมี powder room ด้วย
โอ้ว้าวอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย ขนลุกเลยอ่ะ
เฮ้ย
ขนลุกเลยอ่ะเห็นโซ่แล้วปวดขี้ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอ้ โอเค
<laughs> หยอกหยอก
นี่ผมไม่เคยเห็น powder room ที่กระจกเนี่ยเป็นรูปตัว L รอบด้านขนาดนี้เลยนะ
เอ้ยเออว่ะเออเพิ่งสังเกต
สำหรับเพื่อนมาบ้านนะคนไหนแขกมาแล้วก็อุ้ยบ้านสวยจังตัวฉันสวยหรือยังเนี่ยอะไรอย่างงี้ก็เข้ามา
แต่งตัว
ดูซ้ายดูขวาจัดองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วเราก็ออกมา
ใช่ตรงนี้ก่อนที่จะไปถึงโซนของแม่บ้านมันคือห้องครัวของที่โครงการนี้ครับและตรงนี้จะเป็นห้องครัวที่ไว้ทำอาหารแบบจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าเขามีกระจกไว้ระบายอากาศครับจะเครื่องแกงพริกครัวจะอะไรก็ตามตำเติมกลิ่นแรงๆจัดไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจคนในบ้านเพราะมีช่องระบายอากาศตรงนี้แล้วมีฮูดดูดควันตรงนี้เรียบร้อยเปิดประตูระบายอากาศตรงนี้ก็ได้ครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยอะไร
โอ้โหห้องแม่บ้านเขาอยู่หรูจังอะพี่
โอ้โหโซนซักล้างทำมาอย่างดี
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีที่ให้แม่บ้านและนี่ก็เป็นห้องน้ำแม่บ้านครับ
โอ้โหแม่บ้านที่นี่เขาดูดีมากอันนี้ห้องแม่บ้านห้องนี้มีหน้าต่างให้ด้วย
ใหญ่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 
ใหญ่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 
ใส่เตียง 3.5 ฟุต 2 อันนอน 2 คนยังได้เลย
แล้วก็มีหน้าต่างให้ด้วย
ดูดีว่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูหน้าบ้านที่เชื่อมต่อกับโรงจอดรถของอาคารนะครับเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเวลาเขาซื้อของเข้าบ้านเขาก็ไม่อยากไปผ่านประตูใหญ่ซึ่งมันเดินอ้อมไกลทีนี้เขาก็เลยมีประตูที่มันต่อกับ
ลงจอดรถ
parking lot ซื้อของเสร็จเรียกป้าจิ๋มมายกของให้หนูหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาเอาให้ก็จบไปแล้วครับสำหรับพื้นที่ของชั้นหนึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะเราไปดูชั้น2ครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีลิฟต์นะเพราะมีแค่2ชั้น
ทำไมต้องมาเจ็บ
เดินขึ้นลงยังสบายอยู่ ด้วยความที่พื้นที่เขามีมาให้ใหญ่โตอลังการครับตรงนี้เขาก็เลยเล่นไฟ chandelier ครับตามคอนเซปต์เหมือนเดิมเพิ่มไฟภายในมุมบ้านทำให้บ้านดูกว้างเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
เห็นปะ
living room ชั้นล่างอ่ะดูดีแล้วนะอันเนี้ยเป็นพื้นที่ living room พื้นที่ส่วนตัวของคนในสมาชิกในบ้าน
โอ้โห
และแฟนคอหนังแบบผมนะครับจะต้องถูกใจตรงนี้ครับเพราะมันมีโปรเจคเตอร์เล่นอะไรตั้งหนาวเนี่ยไม่จบทุกที
โปรเจคเตอร์ และที่นี่เขาใส่ใจจนถึงขนาดที่ว่านี่นะครับคุณดูโปรเจคเตอร์คุณกินขนม
อะไรครับ
คุณไม่ต้องวิ่งไปล้างมือไม่ต้อง stop หนังเลยคุณอยู่อย่างนี้นี่
เฮ้ย
เป็นไงใส่ใจมาก
และ ด้านหลังครับมันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถเห็นได้ครับว่าใครเนี่ยเข้ามาบ้านเราบ้างอย่างเช่นมี visitor เข้ามาแล้วก็เอ้ยฮัลโหลสมชายมาทำอะไรอ่ะ อะไรประมาณนั้นแล้วเราก็ไปดูห้องนอนครับที่เขาบอกว่ามีเพดานสูงถึง4 เมตรห้องนอนอะไรเพดานสูง4 เมตรฮ่าพี่โอ อะไร
นี่คืออะไร
อันนี้มันคือ
หูอันนี้ใช่ไหมครับที่เขาบอก
อะไรครับ
มันคือ Enclosed Broccoli
ฮะ <laughs> Enclosed Balcony <laughs> จริงๆอ่ะมันชื่อว่า
Enclosed Broccoli
Enclosed Balcony ครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต่อระหว่างห้องนอนกับห้อง
เอ้ย
balcony ซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้ balcony เท่าไหร่เขาก็เลยจะเปิดกระจกนี้ครับปึ้มเพื่อขยายส่วนต่อให้ห้องนอนให้ดูกว้างขึ้น
ได้พื้นที่เพิ่ม
ด้วยความที่พื้นที่เขาใหญ่มากครับเขาก็เลยกั้นส่วนนี้ครับทำเป็นห้อง walk-in closet เป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดภายในบ้านครับโอ้โหโคตรชอบเลยเอาจริงๆตอนนี้มีปัญหามากเลยเวลาอยู่บ้านอะผู้ชายยุคสมัยใหม่เราก็ใช้โต๊ะเครื่องแป้งเหมือนกันนะครับผมเนี่ยแย่งกับเมียทุกวันเลยนะครับโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้ก็ของใครของมันไปเลยครับมุมคุณผู้ชายก็ไปอยู่อย่างนี้ครับมุมคุณผู้หญิงก็อยู่อย่างนี้ครับแล้วก็จะมีโต๊ะตรงกลางที่เป็นแบบพวก island นะครับไว้ใส่พวกเครื่องประดับหมวกเหมิกเกงนงเกงในชุดนงชุดในอะไรก็อยู่อย่างนี้หมดเลยดูดีนะครับมันตอบโจทย์กับฟังก์ชันการใช้ชีวิตมากและด้านหลังตากล้องมันคือห้องน้ำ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 
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่อ่างจากุชี่ธรรมดา
มันคืออ่างอะไรครับ
อ่างจากุชี่ คือมันใหญ่มากครับทุกคน
ฮัลโหลต้องสมชายฮัลโหลครับ
ไม่น่าใช่นะครับพี่
อ๋อดีนะทักทำไมทักไปกูแป้วเลย
โอ้โห
<laughs> ที่โชว์ให้ดูเนี่ยอยากให้รู้ว่ามันดึงออกมาได้ส่วนบางคนก็อยากจะยืนอาบน้ำติดใช้ฝักบัวไม่อยากแช่อย่างเดียวก็นี่เลยครับ เป็นไงอันนี้คืออ่างจากุซี่นะครับและด้านหลังก็จะเป็น shower block นะครับที่มาพร้อมกับระบบอาบน้ำที่เป็นหัวฝักบัวธรรมดาและ rain shower ครับและจุดต่อไปมันมีกระจกนะครับผมให้แสงธรรมชาติจากด้านนอกมันเข้ามาด้านในก็ได้ครับผมมันจะทำให้ตัวห้องน้ำเราเนี่ยครับไม่ชื้นไม่อับเวลามีแสงเข้ามาน้ำในห้องมันก็จะแห้งไปนะครับผมนี่ SCS เขาคิดมาอย่างดี
ไป กันต้อง
และตรงนี้ครับมันคือ his and her sink ครับผมนอกจากตรงนู้นเนี่ยจะมีที่แต่งหน้าของท่านชายและท่านหญิงตรงนี้ก็มีจุดล้างหน้าของท่านชายท่านหญิงนะครับแยกกันไปเลย เมื่อกี้เราอยู่ห้องของเจ้าของบ้านนะครับ Master Bedroom อันนี้ก็จะเป็นห้องของลูกสาวนะครับผมแต่ก็หัวเราะอะไรวะ เอาไหนไหนอุ้ยเหี้ย เอานี่ไม่ลูกสาวเหรอ
นี่คือลูกชาย
ก็เข้ามามันหวานแบบสักขนาดนี้ดูดิเป็นผมคิดว่าผู้หญิงนะเอาจริงๆด้วยพื้นที่ห้องนี้มันเป็นเหมือนแบบพื้นที่รองลงมาจาก Master Bedroom เราสังเกตได้ว่าพื้นที่เขาใหญ่มากวางเตียงมี balcony ส่วนตัวหันไปหน้าบ้านนะครับและตรงที่จุดตากล้องยืนอยู่ตรงนั้นสามารถ built-in ทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้โต๊ะเกมก็ได้โต๊ะอะไรก็ได้มันไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่าเขามี walk-in closet นะครับเป็น walk-in closet แบบย่อมๆและห้องน้ำครับห้องน้ำก็ใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็ดูดีครับทำมาได้เข้ากับสไตล์ห้องมากเลยตัวกระเบื้องอะไรก็ใช้แผ่นใหญ่หมดเหมือนกับทุกที่ภายในบ้านมันดูแบบพรีเมียมดู grand นะครับผม
โอ้ยเนี่ยนภามาดูนี่สิ
ฉันชื่อนภาแล้วเหรอตอนนี้ เราผ่านของห้องเด็กชายสมปองมาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องของเด็กหญิงมาลีนะครับห้องเขามันช่างตกแต่งมาได้แบบเจ้าหญิงมากเลยนะครับห้องนี้ห้องเนี้ยไม่ได้เล็กเลยครับผมมันมีช่องรับแสงจากทุกมุมบ้านนะครับบ้านมันก็เลยดูโปร่งพื้นที่ดีนะอันเนี้ยมีทั้งหมด4ห้องนอนนะครับด้านบนเราดูมา2ห้องนอนแล้วและนี่ก็จะเป็นห้องนอนสุดท้ายของด้านบนนะครับและตรงนี้ครับผมจริงๆห้องก็กว้างกว่านี้นะแต่เขาเอาตู้เสื้อผ้ามาวางตรงนี้ไงก็แต่งตัวตรงนี้มีโต๊ะเครื่องแป้งและที่สำคัญครับช่องแสงแล้วช่องแสงอะไรมันจะเยอะขนาดนี้
เฮ้ย จริง
อีกอันหนึ่งครับคือห้องน้ำที่นี่รักลูกชายลูกสาวเท่ากันนะครับห้องน้ำขนาดเท่ากันสังเกตทุกห้องน้ำที่นี่ก็จะมีช่องแสงระบายอากาศกระจกระบายอากาศ
คือกินอับไม่ได้กินนะครับ
และจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านเกือบจะทุกมุมนะครับผมแต่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันคลับเฮาส์ต่อ หลังจากเมื่อกี้ที่เราดูบ้านตัวอย่างของที่นี่นะครับเราก็มาดูบรรยากาศภายในโครงการบ้างครับว่าบรรยากาศภายในโครงการเนี่ยเป็นยังไง อะไรครับผมอะไรครับเมื่อกี้อู่ทำอะไร
เฮ้ยผมกำลังดูซ้ายดูขวามันคือแบบมันมีแต่มือมามือมามือมาทั้งนั้นเลยพี่
เฮ้ยบรรยากาศดีนะเหมือนหลุดมาอยู่อีกประเทศหนึ่งอันนี้ไม่เหมือนประเทศไทย
โอ้ย ใช่สังเกตนะครับตรง facade หน้าบ้านใช่ถูกต้อง
ฟาสาด เฮ้ย ดีมาก
facade หน้าบ้าน facade หน้าบ้านเนี่ยคือทรงยาวสูงมาก
ใช้เสาใช้ลวดลายเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวบ้านมีการเล่นลูกเล่นด้านหน้ามันก็ไม่เชิงแบบคลาสสิกจ๋ายังมีความ modern อยู่เฮ้ยดูดีว่ะดูดิเหมือนโบสถ์มีความเป็นโบสถ์คริสต์นิดนึงนะแต่ก็ไม่คริสต์จ๋า
ดูดีดูดี นอกจากจะเป็นศิลปะร่วมสมัยนะมันยังมีแบบความเหลี่ยมความมนเป็นเหมือนแบบการผสมผสานกันของสองวัฒนธรรมใช่เพราะตอนแรกเขาบอกว่าตรงนี้เขาเอามาจากโบสถ์สเปนที่ตอนแรกอ่ะมันเป็นโบสถ์ของชาวมัวทีนี้ก็มีชาวคริสต์มัวระสร้างใหม่แต่ว่าก็ไม่อยากลบไอ้ความเป็นชาวมัวหรือว่าความเป็นมัสยิดออกไปมากก็จึงเอาแค่โบสถ์เนี่ยมาครอบความมัว
ก็เลยเกิดเป็นคลับเฮาส์ตัวนี้
โอ้โหสุดยอด
ใช่ไหม ที่ Bangkok Boulevard Chaengwatthana-Ratchaphruek ครับและอันนี้ครับมันคือ
เฮ้ย มันคือต้นมะกอกอีกแล้ว
ต้นนี้กี่ปีครับ
จริงๆดูไกลๆนี่คือ800ปี
เฮ้ย
ต้นนี้800ปี
ทำไมคุณรอบรู้จังเลยครับ
โอ้โหผมเก่งแชร์ไป
อ๋ออ่านป้ายเมื่อกี้นี้
<laughs> โอ้โหเขาไปซื้อต้นมะกอกมาจากไหนเยอะแยะต้นละเป็นล้านนะครับแบบนี้เกินเกินเกิน
อันนี้ ไม่ได้ซื้อให้ SC นะนี่ซื้อให้ลูกบ้านครับใครเป็นลูกบ้านที่นี่บอกเลยว่าทำบุญมาดีครับ
เอ้ยแต่ตอนนี้มันก็เหลือน้อยแล้วเนี่ยลูกบ้านที่นี่คือถ้าเกิดอยากจะเป็นนี่คือตอนนี้มีโอกาสอีกแค่3หลังใช่ไหม
ตอนนี้เหลือแค่3หลังเท่านั้นครับถ้าคุณพลาด3หลังนี้ไปรอปีหน้าครับเฟส2เพราะฉะนั้นรีบนะครับผมเมื่อกี้ผ่านต้นมะกอกมาแล้วเรามาดูคลับเฮาส์มีความยิ่งใหญ่อลังการมากตั้งแต่ซุ้มประตูข้างหน้าโซนซุ้มโค้งๆตรงสระว่ายน้ำเราไปดูสระว่ายน้ำก่อนเลยมาครับ
ปีหน้า อืม
ปกติสระน้ำที่อื่นเราก็จะเห็นเป็นแบบไม่มีหลังคาไม่มี ceiling เป็นสระว่ายน้ำ outdoor
อ่า
เวลาฝนตกแดดออกแล้วก็ว่ายไปแต่นี่ครับวางข้างในครับตอบโจทย์คนยุคใหม่คนเอเชียเราไม่อยากโดนแดดไม่อยากโดนฝนก็นี่เลยครับผม
อ่า เอ๊ะจริงๆเมื่อกี้เหมือนเขาบอกว่ามันมีสวนหรือว่ามี rooftop ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ด้านบนครับก่อนเราจะไปดู rooftop ด้านบนเราไปดูตรงนี้ก่อนครับมันคือ kid room ครับพลาดไม่ได้เพราะว่าปกติคนซื้อบ้านก็จะมีครอบครัวมี
อ้าว
family ใช่ป่ะ kid room วางตรงนี้ครับก็อารมณ์แบบมาสระว่ายน้ำพักผ่อนหย่อนใจพาลูกมาเล่นตรงนี้ก็ยังอยากไม่ให้ละสายตาตัวเองก็นั่งรอที่สระว่ายน้ำได้ครับ
อันนั้นคิดรูมแล้วอันนี้คิดอะไรครับคิด
และ คิดอยู่นะตอนนี้คิดอยู่คิดไม่ออก มันก็คือเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ playground ตั้งอยู่ข้างๆ kids room อายุเยอะขึ้นมาหน่อยก็มาเล่นตรงนี้ครับผมและเราก็มาถึงห้องอะไรครับ
Co-working space
โอ้โหมันอลังการอะไรอย่างนี้
โหยจุดนี้มีมุมทำงาน private หลายมุมเลยพี่หมู
อย่างเช่นตรงนู้นใช่ไหมครับมุมทำงานนี่ก็มุมทำงานนี่ก็มุมทำงานนี่ก็มุมทำงานนะครับ
และนี่คือ
ห้องประชุม
จริงๆประตูสามารถเลื่อนปิดได้นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นห้อง private ประชุม
นี่นะครับก็เป็นฟังก์ชันเสริมให้กับลูกบ้านนะครับใครมีธุรกิจใครมีแขกใครมีลูกค้าก็พามาคุยงานที่ห้อง Co-working Space ได้ครับผมต่อไปเราไปดูชั้น 2 กันบ้างครับผมแอบเห็นบันไดวนหลังตรงนี้ครับผมจะพาชาวเน็ตไปดูพร้อมกันครับผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันไปดูกัน โอ้โหเหมือนหลุดมาอีกโลกนึงเลยไปเราไปดูส่วนอื่นกันเดี๋ยวเราไปพาทุกคนไป insert ดูกันครับว่าที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราดูตัวชั้น rooftop ไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟิตเนสของโครงการครับซึ่งฟิตเนสที่โครงการเนี่ยถือว่าตอบโจทย์คนยุคใหม่มากกับคนรักสุขภาพนะครับที่สำคัญถูกใจผมมากครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนยกดัมเบลไปตลอดทั้งวิดีโอนะครับและนี่ครับผมเป็นพื้นที่ออกกำลังกายนะครับนอกจาก free weight แล้วเรายังมี machine ด้วยนะครับและด้านหลังนี้เป็นโซน cardio ของลูกบ้านทุกคนนะครับถูกใจคนรักสายสุขภาพแบบชาวขิงครับผมต่อไปเราจะเรียกชาวเน็ตทุกคนว่าชาวขิงนะครับและด้านหลังสุดก็จะเป็นห้องโยคะนะครับผมนะครับทุกคนถูกใจไหมถ้าถูกใจอย่าลืมกด subscribe กด follow กดแชร์แล้วก็ส่งไปถึงเพื่อนของคุณนะครับเฮ้ย น้องอูครับวันนี้เป็นยังไงบ้างกับโครงการที่พี่พามาดูวันนี้ครับที่ Bangkok Boulevard Signature Chaengwatthana-Ratchaphruek
เอาโครงการที่ถูกใจมากเลยครับพี่หมูเฮ้ยคือทำเลตรงนี้นะครับมันอยู่ติดถนนชัยพฤกษ์โครงการดีๆมาขึ้นตรงนี้ยากแล้วนะครับพี่หมูลองมองไปสิครับ ทำเลทองทอดยาวไปถึงถนนใหญ่
และถ้าใครสนใจอันนี้ทำไงครับติดต่อเราได้ที่ไหนครับ
ขายขิงครับผมติดต่อมาเลยครับขายขิง
ใคร หน้าโปรไฟล์นะครับคุณจะเข้า IG ก็ได้ Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้นะครับมีลิงก์แปะที่ bio สามารถคลิกและกดที่ LINE ติดต่อเราเข้ามาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นขายบ้านติดต่อโฆษณาขิงอาหารขิงหมาขิงแมวขิงไปเรื่อยได้หมดครับผม
เราจะมาดูนะครับว่าครั้งหน้าเราจะไปขิงที่ไหนต่อพี่หมู
ไปกัน